นายรู้สึกผิด ถ้านายจะกลับมาเล่นดนตรี เพราะนายคิดว่าดนตรีคือสิ่งที่ทำให้พี่ดอนตาย
ทุกวันนี้ที่พ่อมีพ่อยังไม่พอใจอีกเหรอ พ่อยังต้องเหยียบย่ำคนอื่น เพื่อให้อยู่บนจุดสูงสุดอีกสักแค่ไหนอ่ะ พ่อบอกผมได้ไหมต้องสูงแค่ไหนมันถึงจะพอ
เลิกวุ่นวายกับฉันสักทีอะถ้าฉันจะเล่นเปียโนหรือไม่เล่นอะมันก็เป็นเรื่องของฉัน
พูดออกมาดิโดนว่านายเกลียดดนตรีอะพูดออกมาดิ
ฉันเกลียดดนตรี
นี่เป็นโอกาสที่นายจะได้เลือกอีกครั้งนะโดน นายยังจะเลือกที่จะวิ่งหนีไปเหมือนเดิมอีกเหรอ
ถ้าวันหนึ่งผมกลับมาเล่นดนตรี ผมจะกลับมาให้คุณอาถอนคำพูดนะครับ
ฉันจะพยายามเป็นนักร้องให้ได้ ส่วนนายก็จะพยายามกลับมาเล่นเปียโนให้ได้เหมือนกันใช่ไหม สัญญานะ
เพื่อให้ฉันได้พบได้เจอกับเธอคนนี้เพื่อชีวิตของฉันจะดีในตอนสุดท้ายเพื่อให้ฉันได้ลิ้มรสชาติที่ไม่อาจมีอะไรเทียบได้